อยากรู้แต่กูไม่พูด คลิปนี้พบกับเรือลาดตระเวนหนัก Prinz Eugen เรือลาดตระเวนหนักของเยอรมัน แรงสี่ เป็นเรือที่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนชอบซื้อมาเล่นกัน ปืนใหญ่หลัก สองร้อยสาม ที่โหลด สิบเอ็ด วิ หรือ ห้า นัดต่อนาทีโดยประมาณ ซึ่งแม่งโคตรมาเลย ปืนรอง หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ส่วน Modify ทั้งหมดนี้ซื้อแล้วได้เลยไม่ต้องวิจัย มีตอร์ปิโดไว้ให้ใช้ด้วย สำหรับการหันป้อม ก็ไม่ถือว่าช้า ค่อนข้างดี
Auf Gefechtsstationen! Feind gesichtet! Maschinen, äußerste Fahrt voraus! Ziel identifiziert! Zerstörer!
Peilung! zwei acht null! fünftausend Meter!
บ่นเหี้ยอะไรวะนะ มีเครื่องบินน้ำให้ได้ ลองใช้
Katapultflugzeug starten!
มันหันช้าจังวะ ส่วนความเร็ว วิ่งได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าเร็วนะ ปืนหลัก เป็นมาตรฐาน ไม่ได้แรงไม่ได้เบา ส่วนเกาะตัวเรือมันอาจจะดูไม่หนา แต่จมโคตรยากตามแบบเยอรมัน สำหรับใครที่ชอบเรือเยอรมันไปซื้อมาเล่น ผมพูดไม่ได้ ไปซื้อมาเล่นแล้วจะได้รู้